New Say Hello 5 นะครับของชั้นป .5
มาเรียนกันตอนหน้า 12 นะครับ หนังสือ Smile 3 วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .3 นะครับ ทั่วประเทศที่ใช้หนังสือเล่มนี้ ในส่วนที่เป็น Student Book นะครับนะ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ลูกๆโรงเรียนเปิดเทอมแล้วนะครับ เขียนคอมเมนต์ทักทายเข้ามาขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ลูกนัทมนนะครับ เรืองศรีเขียนมาว่าสวัสดีค่ะคุณครู ครูคะสู้ๆนะคะ ขอบคุณมากนะครับผมนะ ดูได้ทุกหน้าเลยนะครับลูกนะคุณครูก็ทำไว้ทุกชั้นด้วยตั้งแต่ป .1 จนถึงม .6 เลยนะครับเอามาเรียนกันต่อนะครับผมหน้าที่ 12 เป็น Smile Activities นะครับ ก็คือกิจกรรมของหนังสือ Smile เป็น Review Times ก็คือเป็นช่วงเวลาที่จะต้องมาทบทวนกันนะครับนะคำว่า Review ในที่นี้เรามักจะชินคำว่าขายสินค้านะครับ รีวิวสินค้า ลูกนัทมนต์บอกว่าหนูอยากให้ครูทำคลิปสอนหนังสือเรียน Upstream 4 ให้ได้ไหมอ๋อนี่คุณครูอ่าน 2-3 รอบแล้วนะครับ แล้วก็รับปากไปแล้วนะครับนะจะทยอยทำให้นะครับนะ อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับผม ต้องเตรียมหลาย ๆ อย่างนะครับนะต้องเตรียมหนังสือต้องเตรียมคู่มือนะครับ ต้องเตรียมหลาย ๆ อย่างนะลูกนะ เพราะว่าต้องขออนุญาตสำนักพิมพ์ด้วยอะไรต่ออะไรหลายอย่างหลายขั้นตอนนะครับนะกว่าจะทำได้ ก็ต้องรอนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่านำมาสอนแล้วถ้าเฉลยผิดนี่ไม่ได้นะครับนะเด็กดูทั่วประเทศนะครับ หรือทั่วโลกนะครับนะถ้าใช้หนังสือเล่มนี้ต้องขออนุญาตแล้วก็ได้หนังสือคู่มือครูมาด้วยนะครับ ถึงจะทำได้ โอเคครับ ไปต่อครับ listen and write the number นะครับ listen นะครับ จงฟัง and และ write ให้เขียนนะครับ the numbers ก็คือให้เขียนตัวเลขนั่นเองนะครับ นั่นก็คือคลิปเสียงนะครับผม คลิปนี้ก็เรื่องนี้ต้องฟังคลิปเสียงก่อนนะครับ ถ้าไม่ฟังคลิปเสียงก็จะไม่ทราบเลยว่าลำดับไหนพูดเป็นลำดับหนึ่งนะครับ เช่นนะครับคุณครูแปลให้ก่อนก็ได้นะครับ number one ในที่นี้ก็คือหมายเลขหนึ่งให้เราใส่หมายเลขหนึ่งลงไปใต้ธงชาติ ซึ่งเขาบอกว่า I'm from China แปลว่าฉันมาจากประเทศจีน My flag is red ธงชาติของประเทศฉันนะครับ ก็คือประเทศจีนนั้น is red สีแดงเป็นต้นนะครับอ่ะลองฟังคลิปเสียงก่อนครับผม
Students' Book, Unit 1 Smile Activities. Exercise 1. Listen and write the numbers.
Number 1. I'm from China. My flag is red.
Number 2. I'm from India. My flag is orange, white, and green.
Number 3. I'm from the United Kingdom. My flag is red, white, and blue.
Number 4. I'm from Japan.
ขออภัยครับ
My flag is white and red.
Number 5. I'm from Thailand. My flag is red, white, and blue.
Number 6. I'm from Spain. My flag is red and yellow.
โอเคนะครับผมคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับ นั่นก็คือนะครับข้อหนึ่งนะครับได้เขียนลงไปแล้วนะครับ หมายเลขหนึ่งใต้ธงชาติประเทศจีน เพราะมันแปลว่าหมายเลขหนึ่งฉันมาจากประเทศจีนนะครับธงชาติของฉันนั้นสีแดงนะครับ หรือถ้าอธิบายยาวกว่านั้นก็คือมีดาวสีเหลืองอยู่ด้วยจำนวน 1 2 4 5 ดาวใหญ่ 1 ดาวแล้วก็ดาวเล็ก 4 ดวงอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าจะอธิบายละเอียดกว่านี้ Number two หมายเลข2นะครับ I am from India ฉันมาจากประเทศอินเดีย My flag ธงชาติของฉัน is orange Orange นะครับเป็นสีนะครับนะคือสีส้ม สีเป็นคำคุณศัพท์นะครับคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นนะครับ และ verb to be ไม่ต้องแปล Flag แปลว่าธงชาตินะครับ my แปลว่าของฉัน orange แปลว่าสีส้ม ก็เลยแปลว่าธงชาติของฉันสีส้มโดยที่ is ไม่ต้องแปลนะครับ นอกจากสีส้มแล้วก็มีสี white สีขาว and และสี green นะครับ สีเขียวนี่นะครับ สีส้ม สีขาวและก็สีเขียว ก็ใส่หมายเลข2ลงไป พอมาข้อที่ 3 นะครับ number three นะครับ หมายเลข 3 I am from United Kingdom United Kingdom นะครับ แปลว่าสหราชอาณาจักร Kingdom แปลว่า อาณาจักรนะครับนะ United แปลว่ารวม รวมอาณาจักรเข้าด้วยกันก็แปลว่าสหราชอาณาจักรหมายถึงประเทศอังกฤษนะครับ My flag ธงชาติของฉัน is red สีแดงนะครับ สี white สีขาว and blue และก็สีน้ำเงิน สีเขาบอกสีเหมือนกับประเทศไทยเลยนะครับ แดงขาวน้ำเงิน แต่ถ้าบอกให้ละเอียดกว่านั้นก็หมายถึงอันนี้ต้องใช้ความจำด้วยนะครับ นักเรียนถ้าคนไหนจำได้ว่านี่คือธงชาติของอังกฤษก็จะเขียนหมายเลข 3 ลงไปใต้ธงชาติอังกฤษเลยนะครับนะ ไม่ใช่เขาบอกว่าแดงขาวน้ำเงินแล้วไปเขียนใต้ธงชาติไทยอย่างนี้ไม่ใช่นะครับนะ เพราะเขาบอกแล้วว่ามาจาก United Kingdom นะครับ ไม่ได้บอกว่ามาจากไทยแลนด์ แต่ข้อต่อไปนะครับบอกว่ามาจากไทยแลนด์ Number 4 นะครับให้เขียนหมายเลข 4 ลงไป I'm from Japan นะครับ ฉันมาจากประเทศญี่ปุ่น My flag is white and red ธงชาติของฉันนั้นสีขาวและสีแดง สีขาวและสีแดงแต่ที่มีลักษณะเด่นก็คือเป็นวงกลมดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางนะครับ ก็ใส่หมายเลข 4 ลงไป นี่คือธงชาติญี่ปุ่น Number 5 นะครับ เขียนหมายเลข 5 ลงไป I'm from Thailand คราวนี้นะครับ ฉันมาจากประเทศไทย My flag is red ธงชาติของฉันนั้นสีแดง สีขาวและสีน้ำเงิน ตรงนี้เราทำไม่ผิดแน่นอนนะครับ หมายเลข 5 ประเทศไทย และก็ธงชาติสุดท้ายนะครับ number 6 หมายเลข 6 I'm from Spain ฉันมาจากประเทศสเปน My flag is red and yellow ธงชาติของฉันนั้นสีแดงและก็สีเหลือง อันนี้บอกเฉพาะสีนะครับ ดังนั้นเราต้องจำลักษณะให้ได้นะครับ นี่คือธงชาติของประเทศสเปน <coughs> ขออภัยครับ นี่คือคำแปลนะครับผม คุณครูไปเร็วเลยนะครับนะ ถ้าลูกๆป.3 ไม่ค่อยเข้าใจหรืออ่านไม่ค่อยออกนะครับนะ ก็พยายามฟังหลายๆรอบนะครับ คุณครูก็อ่านให้ฟังแล้ว แล้วก็มีคลิปเสียงให้ฟังด้วย แล้วก็คำแปลก็เขียนให้หมดเลยนะครับ จบหน้า 12 ครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.